มาดูนะฮะ กับคันนี้นะ ปลายหัวฉีดนี่4ต้นเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ4ต้นเปลี่ยนใหม่หมดเป็นปลายของบอสนะครับผม ก็ส่วนในงานปั๊มนะปั๊มตัวนี้นะเทสใหม่นะ แกนด้านในเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็พวกชุดซ่อมต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดนะทุกจุดนะครับ ใช้กันอีกยาวๆเลยนะในเคสนี้นะฮะกับอาการ ควันดำหายแน่นอนนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งทริปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคันนี้เป็น Isuzu d-max นะฮะปีประมาณ 2002 นะครับ คันนี้ FC ได้นำรถมาจอดไว้นะฮะและ ทำการซ่อมบำรุงนะคือ FC เนี่ยบอกว่าคันนี้ เคยน้ำแห้งนะฮะแล้วก็ น้ำแห้งแล้วก็เครื่องยนต์เคยน็อกมาแล้วนะแต่อาการที่มาเนี่ยคือ อาการมีควันดำนะควันดำออกท่อไอเสียเยอะมากนะอย่างรุนแรงนะ ถ้าจอดที่ ตรวจสอบควันดำเนี่ย ด่านตรวจเนี่ยนะ คันนี้ไม่ผ่านแน่นอนนะ ตอนเบิ้ลตอนเช้านี่ ตอนที่เราก่อนจะถอดเครื่องยนต์คันนี้ออกมานะ ควันดำนะ ควันข้างหลังนี่ดำปีเลยนะตอนเราเร่งเพื่อทดสอบนะฮะแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะ ก็เพราะว่างานมันเยอะนะก็เลย ถ่ายได้เท่าที่ถ่ายนะฮะ เนี่ยเราเบิ้ลเนี่ยควันดำกลบถนนเลยนะ กับคันนี้นะฮะ ทีนี้ ในงานที่จะทำของคันนี้นะก็คือสอบถาม FC นะฮะว่า กับอาการที่มาเนี่ย เป็นไปทำอะไรมาก่อน FC บอกว่าไป โอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์มาแล้วเพราะเครื่องยนต์น็อกดับกลางอากาศความร้อนขึ้นนะครับ ก็ ตั้งแต่ทำเครื่องยนต์มานะฮะ ควันก็ดำเลยนะฮะหลังจากวิ่ง ได้สักพักหนึ่งควันดำ กบเลยมาให้แก้ไขนะฮะก็นำรถมาจอดไว้เราก็ได้รื้อ ออกมานะหนึ่งเลยจะทำอะไรนะคันนี้ เราจะ นำหัวฉีดนะ ไปเปลี่ยนเทสใหม่แล้วก็ปั๊มจัดการให้ใหม่เลยนะครับกับคันนี้นะ สาเหตุที่ ควันดำ ก็คือหัวฉีดมีปัญหานะครับ หัวฉีดมีปัญหาฉีดไม่ดีนะ ก็เกิดจากความร้อนที่เครื่องยนต์นะทำให้หัวฉีดเสียนะหัวฉีดฉีดไม่ดีเลยนะคันนี้ ทำออกไปนี่วิ่งแน่นอนนะวิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนนะคันนี้นะไปดูหัวฉีดกันนะครับ มาดูนะฮะ กับคันนี้นะ ปลายหัวฉีดนี่4ต้นเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ สี่ต้นเปลี่ยนใหม่หมดเป็นปลายของบอสนะครับผมปลายบอสแท้นะฮะ นี่จะเป็นชุดซ่อมของเขาโอลิงแล้วก็แหวนรองหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้หมดนะฮะ ใช้ของบอสนะครับ ก็ส่วนในงานปั๊มนะปั๊มตัวนี้นะ test ใหม่นะ แกนด้านในเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็พวกชุดซ่อมต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดนะทุกจุดนะครับ ใช้กันอีกยาวๆเลยนะในเคสนี้นะฮะกับอาการ ควันดำหายแน่นอนนะฮะในงาน Isuzu d-max นะเครื่องยนต์ 2.5 นะครับผมคันนี้ไม่มีกล่องข้างเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรานำ หัวฉีดและปั๊มนะใส่กลับเข้าไปนะฮะ แล้วก็ จะลองมาเบิ้ลดูนะหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วลองมาเบิ้ลดูว่าควันจะดำไหมนะ คอยดูคอยชมคอยตามนะครับผมกับเคสนี้นะ แก้ไขปัญหาควันดำนะกับงานซ่อมดูแลบำรุงรักษานะครับ เดี๋ยวเราจัดให้แบบจำๆเลยนะครับ หัวฉีด 4 หัวลงไปแล้วนะครับใส่แหวนรองเรียบร้อยนะครับ มาตั้งเรียบร้อย ตรงหมดแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะประกอบฝาหน้านะครับฝาหน้ารุ่นนี้หรือต้องเปิดฝาหน้าด้วยนะฮะ ก็ระวัง รั่วนะพวกซีลต่างๆเรื่องมาก็ต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็ รอดูนะหลังจากนั้นจะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะฮะ ระบบน้ำนี่เดี๋ยวเรา แนะนำให้ดูแลใหม่นะเพราะว่าดูนะ นี่เพิ่งไปฮอนเครื่องมานะครับ ดูนะนี่สกปรกมากนะเดี๋ยวหม้อน้ำล้างให้ใหม่นะล้างใหม่ ใส่น้ำยาให้ใหม่กับคันนี้นะครับ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ เอาเลย สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย อีชึ่งเลยนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยว ผมออกวิ่งทดสอบก่อนนะหลังจากนั้นจะมาเร่งเครื่องดูนะว่าควันดำจะหายไปไหมนะครับเดี๋ยวให้ออกวิ่งทดสอบแป๊บหนึ่งนะครับ วิ่งดีเลยนะวิ่งดีเลยคันนี้ออกมาทดสอบนะฮะ วิ่งดีเลยสังเกตด้านหลัง สังเกตด้านหลังนะมองกระจกมองข้าง นะ ออกตัวควันไม่ดำนะครับคันนี้ ออกตัวควันไม่ดำแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวกลับไปถึงที่อู่นะผมจะเบิ้ลให้ดูกับอาการที่มาคือควันดำกลบถนนเลยนะคันนี้นะถ้าโดนด่านตัวควันดำนี่ โดนป้ายห้ามวิ่งแน่นอนนะฮะกับการแก้ไขควันดำคันนี้นะครับ วิ่งมาสักพักหนึ่ง เรามาจอด แถว สถานบริการน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ นี่นะ มาจอดแถวสถานบริการน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะแล้วลอง เบิ้ลดูนะฮะนี่นะ กล้าเบิ้ลกลางลานจอดรถเลยนะครับ เดี๋ยวจะเบิ้ลเครื่องให้ดูเนาะ เนี่ย ควันดำไม่มีเลยนะครับ จบแล้วนะกับปัญหาควันดำนะ นี่ รู้เรื่องนะ จบแน่นอนไม่มีแล้วนะสำหรับควันดำนะครับ ก็เดี๋ยว วิ่งกลับ ที่อู่นะตรวจเช็คน้ำเช็คอะไรหน่อย น้ำขาดไหมน้ำมันขาดไหมนะ รู้สึกว่าต้องปรับรอบอีกนิดนึงนะเพราะว่าเครื่องสั่นไปนิดนึงนะรอบเครื่องอยู่ประมาณ600-700 รอบเอง เดี๋ยวปรับขึ้นอีกนิดนึงนะสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะฮะ รอบ อยู่ที่600รอบนะเดี๋ยวปรับขึ้นให้ถึง800รอบนะครับ เพราะว่า600เครื่องมันจะเขย่าหน่อย สั่นหน่อยมันเบาเกินนะครับ นี่เดี๋ยวแก้ไขให้นะฮะ นี่นะรอบกำลังเหมาะเลยนะอยู่ที่ประมาณ800รอบนะ ปิดแอร์ เปิดแอร์ กำลังเหมาะเลยนะครับ ได้แล้วนะสำหรับคันนี้นะฮะ เช็คน้ำ เช็คน้ำมันให้หมดแล้วนะ ช่วงนี้แดดร้อนแรงนะครับ ทดสอบแล้วคันนี้เบิ้ลมาถึงอูนี่เบิ้ล 4,000 รอบนะ ควันมีตุยๆนิดนึงนะเพราะว่าน้ำมันมันฉีดหนักมันก็ประมาณนั้นแต่ว่าควันกบถนนไม่มีแล้วนะคันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนแรกนะกับการแก้ไขควันดำนะคันนี้ จบแบบ สวยๆเลยนะคือ การแก้ไขควันดำนะได้ 100% นะฮะคือ1หัวฉีดเลยนะฮะหัวฉีดแล้วก็ปั๊มนะฮะ test ใหม่ปั๊ม test ใหม่หัวฉีดเปลี่ยนใหม่จบแน่นอนนะสำหรับการ แก้ไขปัญหาเรื่องควันดำนะฮะไปทำอย่างอื่นก็ ยากมากนะที่จะหายนะส่วนใน common rail ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกท่ออากาศดูให้ดีนะ FC ชอบโทรมาถามทำไมควันดำนะ ก็จะมีท่ออากาศก็จะมีท่อ vacuum นะท่ออินเตอร์นะ แตกควันก็ดำวิ่งไม่ออกนะดูให้ดีนะกับ เคสควันดำนะฮะ ครับผมสำหรับคลิปที่เราทำออกมาได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะฮะทางเพจ Facebook ด้วยนะฮะอู่แง้เจริญการช่างนะฮะและอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะฮะวันนี้นะฮะกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.